สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมากินบัก ผักม่วงนำกัน บ่ดอกไปใส่มาใส่พี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนอยู่ซ่าน แดดฮ้อนก็ฮ้อน ฮ้อนพี่น้องฮ้อนฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ หลังจากฝนตกแล้วก็ฮ้อนคือเก่า ไปใส่มาใส่ก็ลำบาก ยากแต่นำมันเดียวเดียวโคบอกโควิดเนาะพี่น้องเนาะ ย่าน ออกจากเฮือนแล้วก็ไปสวนออกจากสวนแล้วก็เข้าเฮือน จักว่าสิไปทำมาหากินหยังเนาะพี่น้องเนาะ ย่านจะโควิดหลายก็ได้ เลยกลายสิเป็นโรคอดตายล่ะ เป็นจั่งใดน้อพี่น้องมื้อวาน มีคนโชคดีบ่น้อนี่น้อ ถูกหวยรวยเบอร์บ่น้อนี่น้อ ถ้าผู้ใด มีโชคก็แสดงความดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดบ่มีท่านมีโชคก็งวดหน้าเอาใหม่พี่น้อง มัน มันมีทุกวันที่สิบหกกับวันที่หนึ่ง ตลอดพี่น้อง ถ้าบ่ซ้ำกับวันที่สองเนาะเมื่อวานนี่คือวันที่สอง งวดหน้าเอาใหม่ รัฐบาลเพิ่นบ่ทันเก่งง่ายดอก มีแต่พวกเราซื้อนี่ล่ะมันสิเก่งก่อนเนาะ <laughs> ฮ้อนคักฮ้อนแน่เออ ฝนตกเช้าแล้วก็ฮ้อนบัด ว้าย บ๊ายบายมากกับไปสวนพี่น้องเอ้ย ที่กิจวัตรประจำวัน ลูกสาวไร่สาวนาเฮาก็บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน นี่ก็สิถึง กาลเวลาเฮ็ดนาอีกแล้ว ข้าวก็บ่ได้ขายจักกระสอบ ข้าวบ่มีราคา มันสิได้พอค่าปุ๋ยบ่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าข้าวมันบ่มีราคาเนาะ บัดซื้อเพิ่นแล้วมันแพงโพด บัดของเราเอาไปขายแล้วถูกถูก ส่ำเราไปซื้อทองล่ะพี่น้อง พอไปซื้อกับเขาปุ๊บออกจากร้านเขาไปเปลี่ยนใหม่คืนทันทีทอง เอ้ย ราคาตกหวบลงทันทีของเฮาคือกัน ของเฮาคือกัน เฮาเอาข้าวไปขายเขาปุ๊บ บ่มีข้าวกินไปซื้อข้าวกินบาดนี้ ข้าวคืนอีก ข้าวราคาแพงอีกพี่น้องเอ้ย ยากยากยาก เอ้ย หากินยากกินซ่าโพดพี่น้องเอ้ย ชาวไร่ชาวนาเฮานี่ ผ่านพ้นไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สู้กับโควิด ดูแลสุขภาพ กัน เฮาบ่ไปเที่ยวกลางค่ำกลางคืน เฮาบ่ไปเลาะหม้องใด เฮาอยู่แต่บ้านแต่เรือนก็คงสิปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ ป้าก็ขอให้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ ดูแลเจ้าของ ดูแลครอบครัว ขอให้แต่ทุกท่าน เจอแต่สิ่งดีๆงามๆในชีวิตเด้อพี่น้องเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง เว้าอิหยังผิดพลาดไปก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ